ตอนนี้เราจะไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Diagram Diagram คืออะไร Diagram จริงๆแล้วก็คือความคิดนะฮะหรือกระบวนการเนี่ยที่ถูกสื่อออกมาในลักษณะของรูปภาพนะครับ คือแทนที่เราจะอธิบายที่เยอะๆเราก็สร้าง Diagram ขึ้นมาให้เห็นนะครับก็จะชัดเจนมากกว่า วิธีการที่เรียกใช้ Diagram ก็คล้ายๆกับตอนที่เราสร้าง organization chart นะครับ คือไปที่ปุ่มเครื่องมือนะครับ insert diagram and organization chart นะครับท่านคลิกที่เครื่องมือก็จะมาสู่ที่หน้าจอของ Diagram Gallery ที่ Diagram Gallery นะฮะ ก็จะมีตัวเลือกตัวตัวเลือกให้เราเราเลือกนะฮะ Diagram ที่เห็นอยู่นะฮะคือนอกจาก organization chart แล้วก็จะมีอีกห้าอันให้เราเลือกนะครับ จะเป็นแบบเป็น วงจรนะครับ ก็เป็นวงกลมรัศมี มีพีระมิดวงกลมทับซ้อน แล้วก็แบบ target หรือแบบเป้าหมายนะครับ ท่านอยากจะเลือกสร้าง Diagram แบบไหนเนี่ยนะครับ ก็ให้ท่านเลือกที่ตรงตำแหน่งของ Diagram นั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกที่โอเคออกมา เราก็จะได้งานคล้ายๆกับ organization chart เห็นไหมฮะจะมีกรอบงานตัวอย่างอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ผมเลือกที่เป็นที่เป็นวงจรนะครับ เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าให้เราคลิกเพื่อที่จะ add text นะครับ เราก็จะพิมพ์ข้อความลงไปในส่วนนี้นะฮะ สามารถจะพิมพ์ข้อความได้ทันที เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวอักษรได้ไป สีสร้างสีสันของตัวอักษรได้ ขนาดของตัวอักษรได้นะครับ ปกติโดยวิธีการที่ปกติเหมือนกันนะครับ แล้วในกรณีที่ต้องการจะสร้าง shape ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปที่ปุ่ม insert shape เห็นไหมครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งสมมติว่าผมอยู่ตำแหน่งปัจจุบัน insert shape ก็ เขาก็จะเพิ่มขึ้นมา ให้อีกอีกอันหนึ่งในกรณีที่ Diagram ของเราไม่พอนะครับ เราก็ พิมพ์ข้อความเข้าไปใหม่ได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะลบนะฮะ ก็คลิกที่ที่ กรอบของลูกศรของตำแหน่งนั้นนะฮะ Diagram ตัวตัวตำแหน่งนั้นนะฮะ เสร็จแล้วกดปุ่ม delete นะครับ ก็จะหายไปทันทีนะครับ วิธีการที่ง่าย ทีนี้ มาดูการตกแต่งกันนะครับ ขอแนะนำวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับท่านนะครับ แล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับจำได้ไหมฮะตอนที่เราทำ organization chart เรามีวิธีการเรียนลัดนะครับ ไปไปปรับปรุงตกแต่งอย่างรวดเร็วทีเดียว ตรง Diagram นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ วิธีการก็คือว่าเราเลือกไปที่ auto format นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นตัวอย่างอยู่นะครับ ถ้าเลือกตัวอย่างตามที่ท่านต้องการ คลิกโอเคออกมา จบเรียบร้อย